สวัสดีค่ะ Location หน้าเล้าไก่นี่ หน้าเล้าไก่ นี่เล้าไก่เขานะ แต่ไก่ไข่ไม่พอกิน ไข่ไม่ทันกินช่วงนี้ ต้องซื้อ แขกมา แหมแหมแหมยื่นหน้ามาให้ถ่ายรูป <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีและข่าวร้าย แต่ข่าวร้ายมาก่อน ข่าวร้ายมาก่อนข่าวดีนะ <laughs> หลังจากที่ วันก่อนนี่พี่มีปาร์ตี้กันที่แคมป์ใช่ไหมวันคริสต์มาส ปรากฏว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งเขามาทักทายมาทักทายปู่ย่านี่แหละ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าคนไหนนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะหลายคน ปรากฏว่าเขาส่งข่าวมาว่าผัวเมียคู่นั้นติดโควิด positive test แต่ว่าเขามาแป๊บเดียว เราก็ไม่รู้คนไหนเหมือนกัน มาแป๊บเดียว ทีนี้หลานก็เลยหลานสามีก็เลยเพิ่งจะเอา rapid test มาให้ test กัน เราก็ test เสร็จแล้ว โชคดีไปไม่ติดโควิดนะคะ เพราะnegative <laughs> negative โชคดีไป สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ลืมสวัสดี ตอนนี้-10เท่าไหร่นะ-15เบาๆ หิวแล้วลูก โอ้ยเจ็บมือแล้ว เริ่มเจ็บมือ หิวหรือเปล่าเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยม้า ทำไมตัวใหญ่จัง ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่กว่าม้าไทยนะ น่ารักจัง ไม่หนาว เขาไม่หนาว หนังเขาหนา เขาไม่หนาว พอดีคนที่มาแคมป์วันก่อนนี้ มีคนติดโควิดมา
So this little red mark is showing something?
No, when that turns clear, it's processed. Then if you have two lines, you have COVID. If you have one line, you don't.
แม่ย่าไปแล้ว negative จ้า ไม่ติดโควิดนะจ๊ะ นี่ของเรามาลุ้นกัน จะติดไหมโควิด
Let's see, maybe we'll get lucky enough today.
ไม่ติดจ้า
I already broke.